แม่คุณนะ
ทำไมอ่ะ
นอนได้อย่างน่ารักเนาะต้องแอคท่าขนาดนี้แหละเวลานอนหรือไฟมันแยงตา
ไฟมันยิงเธอทำไมไม่ปิดไฟอ่ะ คนจะหลับจะนอน
อี อ้วนเลย
โอ้ยเข้าตัวอยู่
นั่นทำเขา น่ารักเนาะโอ้โหต้องเอามือมาป้องแดดป้องแสง
ไฟมันยิงเธอ
มันไม่เป็นเวลาอะไรมันเพิ่งจะไป2 ทุ่มเลยนอนไฟแยงตาเขาก็ต้องใช้พื้นที่เขานะ ดูหูดังสินะ
หูดังวิว
หูดังดำ <laughs> นี่ขนาดเช็ดตัวนะก็ไปเช็ดตัวนะไอ้โบนี่หมาขี้เลื้อนดีๆ
โอ้ย นอนยังโดนอีกาบ้าไปแล้วมั้ง
หมาขี้เลื้อนข้างทางยังสะอาดสะเอี่ยมกว่ามันอีโบ ดูมันทำเขา
หนูไม่อยากฟังเลยนะ
โอ้โห โบเอ้ย
กลัวอยู่
นี่มึงกินข้าวยังเนี่ย
ยังไงคือว่านอนหิวเลย
เห็นท้องร้องจอกๆอยู่นะอะไรมันก็เก็บกินหมดไอ้โบ กินจนอ้วกเลยไอ้เนี่ย
โอ้แล้วก็กินไง
อ้วกแล้วก็กินกินแล้วก็อ้วกตายกูจะบ้าตาย
ไม่ตื่นจะมืออยู่
บ้าตายมีลูกอย่างเงี้ยน่ารักนะ
ก็น่ารักไหมอ่ะ
น่ารักที่สุด
แต่หนูจะเรียกคะแนนจาก FC มึงจะได้ไหมเหมือนไอ้ดำอ่ะ
ได้ FC น้องโบก็มีนะลูก FC เขาก็รักหนู
คนเกลียดหนูเป็นร้อยเอ้ยไม่ใช่ปิดตับ
<laughs> คนรักหนูอ่ะเป็นพัน จ้า
คนเกลียดอะ
เป็นล้าน
โอ้ยก็ไปเยอะจัง โอ้ยนี่ไงมองเลง
เอาโอ้
มองเลง
โอ้โหหลับเถอะลูก นอนเด้อล่ะหลับตาแม่สิก
โอ้ยอย่าร้องว่ะ
ม
ร้องมันนอนไม่หลับ
จะร้องให้ตื่นนะเด็ ถ้าไม่นอนจะเอากล้วยยัดปาก
มีเลยจะได้ไม่ต้องมีใคร ป้น
โบ ไอ้ดำไปไหน
ปล่อยมั่งไอ้ตัวนั้นนะพื้นที่สื่อมันเยอะ
ฝน ตกนี่โหนอนกันดีจังเลย
คลิปนี้หนูจะออกคนเดียวหนูจะไม่แบ่งใครเลย
ใครเอา เอาออกคนเดียวเลยนะไม่
หนูจะออกคนเดียวทั้งคลิปเลย3 ชั่วโมงอะทนดูได้เปล่า
โอ้โหตายแล้ว FC เขาคงไม่ต้องกินข้าวกินปลา3 ชั่วโมง มานั่งดูแกขดอยู่ใน ไอ้นี่นะไอ้เบอร์ <laughs> น่ารักไอ้โบแมว10 ชีวิต20 ชีวิตเนี่ยมันรอดตายมาได้
ตอนตายจะก็ไฟฟิ
พี่น้อง พี่น้องมึงนะมากินข้าวในอีบานนะเมื่อคืนมันร้องอยู่บนหลังคานะ มันร้องขอบคุณแม่ เราก็นึกว่ามันไม่ได้กินข้าวมันมี3 ตัวมากินข้าวที่บ้าน
คนนอนอยู่ดีๆก็ต้องมาเล่าอะไรให้ฟังให้คนอื่นเขารู้
ฟังด้วย
ไม่อยากฟังแล้วอยากนอน
กรุณา ฟังด้วยที่เล่าไปเนี่ยมันจะเป็นวงเวียนชีวิตของพวกมึงเนี่ย
ไม่อยากฟังนะอยากนอนนะ
นั่นน่ะอีบานมันอ่อนเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่บนหลังคาอีกหน่อยกูคงอุ้มผิดตัวเข้าบ้านนะดูแล้ว ระวังให้ดี มันจะต้องถูกโจรข้างนอกอีบานไม่อยู่ข้างในบ้าน แต่จะจำกลิ่นได้อะใครอีบานใครอีโบอะ
ยังไงอะ
อีโบมันจะกลิ่นดี
จริงดีเหรอ
กลิ่นเนี่ยโหขจรเลยเรื่องหอมอะ